ดูเรื่องการลงทุนกันต่อนะคะ ตลาดหุ้นสัปดาห์แรกเริ่มมาตอนแรกเหมือนจะดีรับข่าวจากต่างประเทศ เพราะว่าทางเอมานูเอล มาครองนะคะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสค่ะทำให้ฝรั่งเศสไม่ต้องออกจากยูโรโซน แต่ว่าประเทศไทยนะคะก็มีข่าวร้าย เนื่องจากว่ากลุ่มปตทโดนฟ้องค่ะจากรัฐบาลของอินโดนีเซีย เรื่องการปล่อยแก๊ส ออกสู่แหล่งมอนทาร่านะคะเรียกร้องเงินถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะ กดดันทำให้หุ้นในกลุ่มปตทปรับตัวลดลงค่ะ ไปดูทองคำกันต่อค่ะ ทองคำวันนี้ทรงตัวค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าความต้องการทองคำในตลาดโลกยังไม่สูงมากนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ ว่าเศรษฐกิจเรื่องของนโยบายต่างประเทศ โดยเฉพาะของสหรัฐจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยด้วย วันนี้ก็เลยทรงตัวสำหรับราคาทองคำค่ะ นะคะอัปเดตข่าวสารกันไปเรียบร้อยนะคะ ต้องฝากทั้งสองท่านเลยค่ะ ว่าเดี๋ยวนี้นะคะกลโกงค่ะมาเยอะแยะทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวนี้นะคะ สร้างความน่าเชื่อให้เราเราต้องระมัดระวังเขาบอกว่าอย่าโลภค่ะสำหรับการลงทุนผลตอบแทนสูงๆและการันตีได้ไม่มีจริงนะคะ คุณอาชีวินและคุณนิติการค่ะ
ครับก็ต้องตรวจสอบข้อมูลกันให้รอบคอบนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ